26 กรกฎาคม 2565 ข่าวด่วนล่าสุด นายกรัฐมนตรีแถลงการต่ออายุบัตรคนจน คนละครึ่งเฟส 5 และกลุ่มเปราะบาง รับเงินเพิ่ม 2 เดือน 400-800 บาท ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ข่าวดีล่าสุดค่ะ แถลงการออกแล้ว นายกรัฐมนตรีเคาะแล้วนะคะ ที่จะเยียวยาให้ประชาชนเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดที่นายกแถลงการกันเลยค่ะ
ทุกท่านนะครับที่รัก ที่รับฟังอยู่ทางบ้านด้วย วันนี้ก็ทุกท่านทราบดีแล้วนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เป็นช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้ก็ขอบคุณ นะครับที่ได้ช่วยกันทำข้อมูลให้รัฐบาลชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ และรับทราบนะครับให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในหลายประเด็นด้วยกัน ตามเวลาที่เรามีอยู่ในการชี้แจงในสภานะครับแล้วเรื่องไหนที่เป็นประโยชน์ ก็จะนำไป แก้ไขปรับปรุงการทำงานของรัฐบาลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดมากขึ้นต่อไปนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชนทุกคนทุกภาคส่วน วันนี้การประชุมในคณะรัฐมนตรีในวันนี้ เรื่องสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนั้นมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันโดยเฉพาะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ฟื้นฟูเศรษฐกิจและขับเคลื่อนประเทศท่ามกลางวิกฤตที่ยังคงอยู่ในโลกนี้ต่อไปนะครับ ผมขอกล่าวถึงเรื่องสำคัญดังนี้นะครับ เรื่องแรกเป็นมาตรการการช่วยเหลือลดภาระค่าใช้ จ่ายค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นการใช้เงินกู้ในปี 64 ต่อเนื่องมา 2 ปีกว่าจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นรัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือเยียวยาด้านเศรษฐกิจ ให้แก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยแรงงานประกันสังคมผู้ประกอบการ ผู้ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุกว่า 45 ล้านคนวงเงิน 854,000 ล้านบาทนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการจ้างงาน วงเงินประมาณอีก 280,000 ล้านบาทนะครับในวันนี้ครม.ก็พิจารณาเห็นชอบอีก2รายการ ได้แก่1คือการเติมเงินช่วยเหลือแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ผู้ที่ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนและผู้ที่มีภาระพึ่งพิง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกเป็นระยะเวลา2เดือนนะครับวงเงิน200บาทต่อคน รวมเป็น400บาทในช่วงกันยาถึงตุลา65นะครับต่อเดือนนะครับ โทษครับ เรื่องที่2คือโครงการคนละครึ่งเฟส5ก็เช่นกันนะครับให้ใช้สิทธิ์2เดือนวงเงิน800บาทต่อคน โดยใช้ได้ไม่เกิน150บาทต่อคนต่อวันนะครับ2โครงการนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนนี้ ซึ่งก็นอกจากจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากนะครับเมื่อมีการใช้จ่ายผู้ประกอบการรายย่อย ก็จะได้มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการนะครับเศรษฐกิจก็จะได้ไม่ติดขัดเกิดเงินหมุนเวียนในระบบ ทำให้ขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการใช้สิทธิ์การเข้าร่วมโครงการ ก็ขอให้ฟังคำชี้แจงรายละเอียดจากทีมโฆษกรัฐบาลหรือข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศอย่างต่อ
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ